สูตรชาเขียวมาแล้ว ตามคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนชาเขียวนะคะ สูตรชงชาเขียวกลมกล่อม มาตามสัญญานะคะ ตามคลิปเลยค่ะ ตักชาเขียวนะคะ ใส่ในก้านชง 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะมาทำการแช่ชาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องรอเครื่องทำงานก่อนนะคะ รอสถานะก่อนแป๊บหนึ่ง เครื่องพร้อมแล้ว โอเคค่ะ ปล่อยน้ำไหลผ่านนะคะ สักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราทำการพักชาไว้เหมือนเดิมนะคะ 25 วินาทีเนาะ ได้แล้ว 4 ออนนะคะ เหมือนเดิม ตัวนี้ใช้ชาเขียวนะคะ ของชาตรามือค่ะ 4 ออนแล้ว กดหยุดได้เลย เราก็มาเตรียมนะคะ ที่มีใช้คือนมข้นจืด 40 ml ค่ะ นมข้นหวาน 40 ml ค่ะ เมจินะคะ ฝาน้ำเงิน 40 ml เหมือนเดิม เราก็เทส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงไป นมข้นจืดค่ะ นมคาร์เนชั่นนะคะ สีสวย เตรียมน้ำแข็งนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบหวานมากนะคะ ก็ลดความหวานลงมาได้ค่ะ เดี๋ยวแต่ไปเตรียมฟองนมก่อนนะคะ ได้แล้ว เทฟองนมเหมือนเดิมเลยค่ะ โอ้โห น่ากินมากนะคะ ใครจะทำขายต้องลองสูตรนี้เลยค่ะ ลูกค้าติดใจนะคะ เรียบร้อยแล้วชาเขียวนะคะ ตัวนี้เลย ลองทำตามกันดูนะคะ สูตรอยู่ใต้คลิปเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง FK SKY WORLD ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ